เธอจะไปด้วยดี มันไม่มีอ่ะ เราตั้งตาตายจากกันปล่อยให้เธอเดินตามความฝัน กูปิด YouTube ไปเมื่อกี้ นี่ไงได้แล้ว กูปิด YouTube ไปเมื่อกี้ ภาพ ภาพไปชัดเลยวะ นี่ไงได้แล้ว กูปิด YouTube ไปเมื่อกี้เฮ้ยปอนไอ้หัวโล้น ภาพ ภาพไปชัดเลยวะ
ไอ้ปอเด็กหัวล้น
นี่ไงได้แล้ว ปิด YouTube ไปเมื่อกี้เฮ้ยปอนไอ้หัวโล้น ภาพ ภาพไปชัดเลยวะ
ไอ้ปอเด็กหัวล้น
ปิดเพลงละ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยปอนไอ้หัวโล้น
กูไม่ได้ไปอีเบน
มึงหรือเปล่าคนดูตัวเองนะ ปิดเพลงละกูปิดไลฟ์ไปแล้ว
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยปอนไอ้หัวโล้น คนดูอยู่หนึ่งคนว่ะ เออ มึง เหงาขนาด เออมีคนดูกูอยู่หนึ่งคน อีทาจิไม่ออกวะเฮ้ยเมื่อกี้อ่ะ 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 ในน้อยเราจะ จินนะ น้องไม่เธอฉัน โยอีทาจิ อีทาจิไม่ได้วะ อืมง้างหมัดแล้วนะไอ้มิน หยอกเล่นครับหยอกเล่น แต่งตัวรอละกัน ชิล ซี อันนั้นโปรเลย เธอนั้นนอนหลับฝัน เฮ้ยมีเสียงรถด้วย เฮ้ยมีเสียงรถด้วย ไม่มีฉันแล้วเธอนอนหลับไหม แต่มันจะตีกันไหม อะไรเสีย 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 อะไร เปิดไมค์ดิ กาแล็กซี่ ลา เปลี่ยนรองเท้าก่อนอยากใส่รองเท้าช้างดาวอ่ะนินจามีป่าวะ